สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วจ้า เป็นจังใดแน่จ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันบ่สุขุสุคน อยู่ประเทศอังกฤษตอนเนี้ยลมแฮงแฮงพี่น้องพายุเข้าจ้าช่วงนี้ มื้อนึงหันก็เสียงถังขยะยายตุ๋ยลมหึ่งหึ่งเลยเพราะว่า ลมมันพัดจ้าพี่น้องลมแฮงยายตุ๋ยก็ว่าสิออกไปข้างนอกไปหาถ่ายคลิปไปหาย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ไปบ่ได้จ้าพี่น้องลมทั้งฝนทั้งลมก็เลยมานั่งเว้าอยู่ข้างในนี่ล่ะมื้อนี้ยายตุ๋ยก็สิมาอัปเดตอาการของพ่อใหญ่ให้ฟังจ้าพี่น้อง อ่าพ่อใหญ่ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะ ก็สิเป็นคลิปสั้นๆที่สิมาเอาเว้ามาคุยกัน กับ พี่น้องผู้ใดที่เบิ่งคลิปยายตุ๋ยก็คงสิเห็นเนาะจ้ะเนาะว่าวันที่สิบเอ็ดเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันก่อนวันวาเลนไทน์ยายตุ๋ยก็เฮ็ดคลิป ที่มอบดอกไม้ให้พ่อใหญ่จ้ะ และยายตุ๋ยก็ได้บอกกับเลาเนาะจ้ะว่าอันนี้เป็นของขวัญเป็นดอกไม้ให้เธอก่อนวันวาเลนไทน์เด้อเพราะว่าฉันสิเฮ็ดเป็นคลิปลงวิดีโอยายตุ๋ยก็บอกเลาจั่งซี้เนาะแต่ว่ามื้อวันวาเลนไทน์อีหลีน่ะฉันสิให้ของขวัญเธออีกชิ้นหนึ่งยายตุ๋ยก็เลยบอกจั่งซี้เลาก็เลยบอกว่าโอ้โอเคฉันสิท่าของขวัญชิ้นนั้นแต่ฉันบ่มีหยังให้เธอนอกจากคำว่ารักเธอว่าซั่นว่าแล้วสิ่งที่ฉันสิให้เธอได้คือฉันสิกอดเธอนั่นคือของขวัญที่ฉันสิให้เธอในมื้อวันวาเลนไทน์แต่ฉันสิบ่กอดเธอมื้อนี้ฉันสิกอดเธอมื้อวันวาเลนไทน์อันเราบอกยายตุ๋ยนะจ๊ะพี่น้อง บัดนี้พี่น้องฮู้บ่จ๊ะ วันที่สิบสอง สิบสองกุมภาพันธ์มื้อเดียวหลังจากที่ยายตุ๋ยเฮ็ดเป็นคลิปเราได้ไปโรงพยาบาลจ้ะพี่น้อง เราไปโรงพยาบาล แล้วบัดนี้สิบสี่กุมภาพันธ์มื้อวันวาเลนไทน์ ประมาณสิบเอ็ดโมงจ้ะพี่น้อง พยาบาลโทรมาหายายตุ๋ย พยาบาลโทรมาบอกว่า เธอฮู้บ่ว่าเขานี่ถามฉันอยู่ตลอดเวลาเลยว่ามื้อนี้เป็นวันที่เท่าใด คันถ้าวันที่สิบสี่ วันวาเลนไทน์บอกฉันด้วย ฉันมีของขวัญสิให้ภรรยาฉัน เราเราบอกกับพยาบาลนะจ๊ะพี่น้อง พยาบาลก็เลยนั่นล่ะวันที่สิบสี่หลังจากเรากินข้าวเช้าว่าซั่นว่าพี่น้องหลังจากเรากินข้าวเช้าแล้ว พยาบาลก็เลยบอกเราว่า มื้อนี้เป็นวันที่สิบสี่เด้อเธอสิเฮ็ดอีหยังเธอบอกว่าเธอสิให้อีหยังภรรยาเธอ เราก็เลยบอกว่าฉันขอโทรศัพท์เว้าได้บ่ฉันสิคุยกับภรรยาฉัน พยาบาลก็บอกว่า เธอคุยกับเขาบ่ได้ดอกเพราะว่าเธอบ่ได้ยินเสียงเธอเขียนใส่กระดานมาก็ได้ว่าเธอสิเว้าอีหยังแล้วฉันสิบอกเขาเอง เราก็เลยบอกว่า ฉันสิเฮ็ดให้ฉันได้ยินเสียงเขา แล้วบอกกับพยาบาลอันนี้คือคำที่พยาบาลมาบอกยายตุ๋ยฟังเลยจ้ะ บัดนี้พยาบาลก็เลยเอาโทรศัพท์ให้เราจ้ะพี่น้อง เราก็เลยคุยกับยายตุ๋ยคำแรกที่เราบอกกับยายตุ๋ยเราบอกว่า Happy Valentine's Day Sweetheart ระหว่างสิยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า Happy Valentine's Day คือกัน ฉันรักคุณ แล้วก็เลยบอกว่า ฉันรักเธอเด้อ ฉันรักเธอหลาย แล้วก็เลยว่าจังซี่ เธอได้ยินฉันบ่ที่รักยายตุ๋ยก็เลยถามเราไป แล้วบอกว่าฉันได้ยิน ซึ่งมันเป็นอีหยังที่แบบว่า เซอร์ไพรส์ แปลกใจอีหลีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่เคยเว้าโทรศัพท์ เราบ่เคยได้ยิน เอ่อ การเว้าโทรศัพท์โดยที่บ่ใส่หูฟังจ้ะพี่น้อง ซึ่งหูฟังเราก็บ่ทำงาน เราบ่สามารถที่สิได้ยินอีหยังอยู่แล้ว ซึ่งพยาบาลเวลาเขาเอ่อสื่อสารกับเรานี่ เขาก็เขียนใส่บอร์ดใส่กระดานให้เรา เราสิบ่ได้ยินเสียงอีหยังทั้งสิ้นผิดจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนั้น เราเว้าตอบโต้กับยายตุ๋ย ซึ่งได้ยินได้ยินยายตุ๋ยเว้า แต่เราก็บอกยายตุ๋ยบอกว่าให้เธอเว้าแฮงขึ้นกว่าเก่าได้บ่ sweetheart เพราะว่าฉันเสียงฉัน ฉันบ่ได้ยินเสียงเธอชัดเจนเท่าใด ยายตุ๋ยก็เลยคิดว่าโอ้แสแสดงว่าเราได้ยินยายตุ๋ยก็เลยเพิ่มเสียงขึ้นไปพี่น้องเว้าแฮงขึ้นไปวันนี้เราก็เลยถามยายตุ๋ยด้วยเสียงที่สั่นเครือนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เลยว่า เธอบอกว่าเธอสิให้ของขวัญฉันวาเลนไทน์ฉันจำได้ว่าซั่นว่าเธอเธอบอกฉันได้บ่ว่าเธอสิให้ของขวัญอีหยังฉัน ซึ่งฉันบ่ เอ่อได้อยู่นำเธอตอนนี้ ฉันก็ว่าฉันสิมอบของขวัญให้เธอ แล้วก็เลยว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง ยายตุ๋ยก็บอกว่าฉันสิให้ของขวัญเธอคือ ฉันสิบอกว่า ฉันรักเธอ ฉันรักเธอที่สุด ยายตุ๋ยก็เลยว่าจั่งซี้ เราก็เลยบอกว่า ฉันก็รักเธอคือกัน ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า สิ่งที่ฉันมอบให้เธอ ก็บ่แตกต่างจากสิ่งที่ฉันมอบให้เธออยู่ทุกมื้อนั่นก็คือ ฉันสิบอกว่า ฉันรักเธอ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฉันเฮ็ดมากับเธออยู่ทุกมื้ออยู่แล้วยายตุ๋ยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้เสียงเราก็ สั่นพี่น้อง เสียงเราสั่น เราก็เลยบอกว่า ฉันก็มีของขวัญชิ้นพิเศษให้เธอคือกัน ยายตุ๋ยก็ถามเราว่าของขวัญอิหยังที่เธอสิให้ฉัน แต่ตอนนี้ฉันเฮ็ดบ่ได้ ฉันสิบอกเธอว่า ฉันอยากสิกอดเธอ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากสิให้เธอ แล้วก็ฉันก็สิบอกเธอว่า ฉันรักเธอที่สุด ยายตุ๋ยก็เลยบอกเลาเนาะบอกว่า ฉันรักเธอที่สุดคือกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเธอรักฉันให้เธอหาย เธอสิได้กลับบ้าน ฉันรอเธออยู่บ้าน เราก็เลยถามยายตุ๋ยว่าเธอมาเยี่ยมฉันได้บ่ ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าช่วงนี้คือหมอเพิ่นบ่ให้ไปเพิ่นบ่ให้เข้าไปเยี่ยมยายตุ๋ยก็เลยบอกเลาแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าหมอพยาบาลอยู่หั้นเขาดูแลเธอดี เธอบ่ต้องห่วงดอกยายตุ๋ยก็เลยบอกเลาถ้าหายดีแล้วเดี๋ยวเขาก็สิเอ่อส่งเธอกลับมาบ้าน ฉันท่าเธออยู่บ้านเด้อยายตุ๋ยก็บอกเลามื้อนี้เลาก็บอกยายตุ๋ยว่า ฉันใกล้สิได้กลับบ้านแล้วมื้อนี้ล่ะ เขาสิเอาฉันกลับบ้าน เขาสิไปส่งฉันไปบ้านว่าซั่นว่า ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า เขาสิส่งเธอมาบ้านมื้อนี้ติยายตุ๋ยก็เลยถาม แม่นว่าซั่นเลาว่า อีกบ่ดนเดี๋ยวฉันก็ถึงบ้านแล้วเลาบอกยายตุ๋ยพี่น้องจ้า เลาว่าอีกบ่ดนก็ถึงบ้านแล้ว เธอถ่าฉันอยู่บ้านเด้อ เลาบอกยายตุ๋ยยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าเออโอเคฉันถ่าเธออยู่นี่ล่ะ ยายตุ๋ยก็เลยถามเลาว่าเธอเป็นจั่งใดตอนนี้เธอรู้สึกจั่งใด เลาบอกว่าเลาเมื่อย เลาเมื่อยหลายเลาบอก ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า คันถ้าเมื่อยก็บ่ต้องเว้าอิหยังหลายดอกเธอพักผ่อนซะยายตุ๋ยก็เลยบอก ถามเลาว่าเธอหิวข้าวบ่ เลาบอกว่าบ่บ่หิว ยายตุ๋ยก็เลยบอกเลาว่า เธอพักผ่อนเด้อบ่ต้องคิดอิหยังหลายเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วเลยบอกเลาว่าเอาโทรศัพท์ให้พยาบาลซะ เดี๋ยวฉันสิคุยกับพยาบาลก็เลยบอกเลา ให้เธอพักผ่อน บ่ต้องคิดอิหยังหลายเด้อ แล้วหลังจากนั้นเลาก็เลยเอาโทรศัพท์ให้พยาบาลซึ่งพยาบาลก็ยืนอยู่ข้างๆเลาจ้ะพี่น้องตุ๋ยก็เลยถามพยาบาลว่าที่เขาบอกว่าเขาสิได้กลับบ้านมื้อนี้แม่นบ่ เขาบอกว่าบ่แม่นยังบ่รู้ว่าสิได้กลับยามใด เขาเป็นหยังคือบอกว่าเขาสิได้กลับบ้านมื้อนี้ยายตุ๋ยก็เลยถามพยาบาล ก็อาจสิเป็นไปได้ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาย้ายเตียงย้ายห้องเลาจากห้องนี้สิย้ายไปอีกห้องหนึ่งเขาก็เลยเข็นเตียงเลาไปจ้ะพี่น้องเลาก็เลยบอกกับยายตุ๋ยว่าเขาสิพาเลากลับบ้านจ้ะพี่น้องนั่นล่ะยายตุ๋ยก็เลยบอกกับพยาบาลบอกว่าเธอไปอธิบายเขาฟังนี่เด้อว่า เอ่อที่เขาบอกว่าเขาสิได้กลับบ้านมื้อนี้น่ะมันบ่แม่นดอกมันเป็นการย้ายห้องซื่อๆบอกอธิบายเขาฟังแหน่เขาสิบ่ได้คิดมากยายตุ๋ยก็เลยบอกบอกพยาบาล พยาบาลก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยังเดี๋ยวหมู่ฉันสิอธิบายให้หมู่ฉันสิบอกให้เขาฟังพยาบาลเขาก็บอกว่าบ่ต้องเป็นห่วงดอก อยู่โรงพยาบาลปลอดภัย สิดูแลเขาอย่างดีพยาบาลก็ว่าจั่งซี้ เนี่ยพ่อใหญ่เลาก็อยากกลับบ้านพี่น้องเลาบ่อยากอยู่โรงพยาบาล อยู่บ้านนี่ก็ได้เห็นหน้าเมียได้เว้าได้คุยได้ยายตุ๋ยก็ เอ่อเที่ยวไปคุยไปเว้าไป เอ่อได้เอาข้าวเอาน้ำได้คุยกันจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดให้เลานี่มีความสุข แต่ว่าไปอยู่โรงพยาบาลก็สิ โดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวพี่น้องก็นอนอยู่เตียง ก็เห็นแต่คนไข้อยู่นำกัน ก็มีพยาบาลมาเยี่ยมเป็นบางเวลาส่ำนั้น ก็สิเฮ็ดให้หดหู่จิตใจเนาะพี่น้องเนาะยายตุ๋ยคิดว่าคันถ้าเลาได้มาอยู่บ้านเลาก็สิมีความสุขมันบ่มีผู้ใดอยากอยู่โรงพยาบาลจ้ะพี่น้องยายตุ๋ยก็เข้าใจ มื้อนี้ก็บ่มีเนื้อหาสาระอิหยังดอกจ้าพี่น้องจ้าก็มาเอ่ออัปเดตอาการของพ่อใหญ่ให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่เพิ่นรู้เนาะจ้าว่าเอ่ออาการของพ่อใหญ่เป็นจั่งใดเลาอยู่โรงพยาบาลเลาเป็นจั่งใดก็ยายตุ๋ยก็สิรอให้เลาหายดีแล้วเลาก็สิได้กลับมาบ้านเพื่อเลาสิได้ เอ่ออยู่บ้านก็สิมีความสุขหลายกว่าอยู่โรงพยาบาลเห็นหน้าลูกเห็นหน้าเมียได้คุยได้เว้ากันหาข้าวหาน้ำให้กันกินก็สิมีความสุขหลายเลาก็สิ เฮ็ดให้เลานี่ มีจิตใจที่แบบเบิกบานหลายกว่าไปนอนอยู่ อยู่ในโรงพยาบาลเห็นตั้งแต่คนป่วยนำกัน เห็นตั้งแต่พยาบาลย่างมามาถามมาฉีดยามาตรวจมาวัด มันก็สิมีความสุขหลายกว่ากันจ้าพี่น้อง ถ้ายายตุ๋ยเว้าอิหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะ ขอให้พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้าเด้อ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ดูแลสุขภาพดีๆจ้า มาเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีจ้า